สวัสดีครับ BG Sport นะครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับเกมอุ่นเครื่อง pre-season นะครับก่อนเปิดฤดูกาลฟุตบอลไทยลีกนะครับ วันนี้ไปกันที่กรุงศรีสเตเดียมนะครับหรือว่าสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับติดตามชมการแข่งขันเกมระหว่าง Ayutthaya United พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในส่วนของการบรรยายคู่นี้นะครับ คุณผู้ชมก็อยู่กับคุณจุนนะครับเพนกวินแก้วกรวิจิตรและก็ผมยุรชัยจิรขวัญฉายครับ
ครับผมสวัสดีครับก็เป็นการอุ่นเครื่องกันนะครับของทีมแชมป์เก่านะครับ จากศึกไทยลีกหนึ่งนะครับก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับพบกับทางน้องใหม่อยุธยายูไนเต็ดนะครับ
ครับ
นี่ครับจะมีการยืนไว้อาลัยนะครับให้กับผู้เสียชีวิตนะครับเหตุการณ์ปะทะกันนะครับชายแดนไทยกับกัมพูชานะครับ
บุรีรัมย์ครับวันนี้ชุดสีขาวนะครับจะเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมครับบุกจากซ้ายไปขวา อุ่นเครื่อง pre-season นะครับฤดูกาลนี้จะเปิดช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะครับอู้แล้วเปิดมานี่ได้รู้ก่อนเลยครับธนกฤษปาดเข้ามา หนึ่งศูนย์ ไหมเรียบร้อยครับโอ้โห กี่วินาทีครับสิบสอง สิบสามวินาทีแต่ว่ามีธงล้ำหน้าก่อนหรือเปล่าไม่ล้ำด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ ไปเรียบร้อยครับสำหรับบุรีรัมย์ครับ
แต่อย่างที่บอกว่าเนี่ยครับมีธงครับอ่าแล้วสุดท้ายยังไงวันนี้มีเรื่องของ
โอ้โห
วี อาร์ อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ แต่จริงถ้าดูตามสายตาครับโอ้โหตรงนี้นี่ ช็อตเนี้ยก้ำกึ่งครับตรงเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรครับต้องดูช็อตที่ธนกฤษหลุดไปครับว่าล้ำหรือไม่ล้ำนะครับต้องย้อนไปเช็คช็อตของธนกฤษโชติเมืองปักนะครับ โอ้และยืนยันได้ประตูครับ หนึ่งศูนย์ ครับ กัปตันทีมครับศุภชัยใจเด็ดครับโอ้โหสิบกว่าวินาทีครับยิงเร็วจริงๆ
เอาละครับออกนำหนึ่งศูนย์แล้วนะครับ
ดูตรงนี้ครับ
ถัดมาเหลี่ยมนี้ครับดูไม่ชัดอยู่ดีนะครับ
เหลี่ยม คือดู คือดูมุมที่มันดูยากนะครับ
ครับ
แต่ว่าทาง วี เอ อาร์ ครับก็เช็คมาเรียบร้อยนะครับยืนยันเป็นประตูให้กับทางฝั่งบุรีรัมย์โอ้วรุษนี่ไม่ต้องเซฟเลยครับแดนบนยังเก็บบอลไม่ค่อยได้นะครับทั้งเดียโก้ซานโตสไคเก้เลเมสแล้วก็จักริดลาบตะกรูนะครับอ้าวเปิดยาวมาธงไม่ขึ้นหลุดเดียวสุภชัยลุ้นลูกสองไหลมา สองศูนย์ ครับเฟซามูลิสครับไปเช็ค วี อาร์ อีกทีหนึ่งก่อน โอ้โห
แต่ตรงนี้ก็น่าจะออฟไซด์เลยครับโอ้โหหลุดมาโล่งมากนะครับสุภชัยแล้วดึงจังหวะรอทางมูลิชเติมขึ้นมานะครับก่อนถวายผ่านให้ครับแต่ว่าสุดท้ายมีธงไปแล้วครับจังหวะนี้ของทางสุภชัยใจเด็ด
โดนแทงหลุดแทงหายอ้ามาแล้วช็อตนี้มีนะครับ
อ่า
โอ้โหแต่สีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยนะคุณจุนนะ
มัน
มันก็นิดเดียวจริงนะ
นิดเดียวจริงๆนะครับโอ้
โอ้นิดเดียวจริงนะครับโอ้แล้วแทงหลุดอีกแล้วครับคราวนี้ปีเตอร์ซูครับ ทะลุมาทางซ้าย เปิดเข้ามาจังหวะนี้มูลิได้โขกโอ้โหแกลอยมาคนเดียวแล้วตัวประกบไม่มีขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าหม่งลูกนี้ไปตรงตัววรุษครับ
โอ้จ่ายห่างตัวไปเยอะเลยครับมูลิชนี่ท้อเลยครับจังหวะให้เมื่อสักครู่นี้
โอ้ตะกิดผมไปเล่นยากครับเดือดร้อนเลยครับจังหวะนี้เอาละครับหลุดมาสายมีตัวเลือกเพียบเลยครับยังไงครับปีเตอร์ซูยกมาแล้วหลุดจังหวะนี้ได้ซัดตู้ติดเซฟครับ
ก็มีทางพัสกรเลยครับไปตามช่วยเบียดนิดนึงด้วยนะครับทำให้จังหวะยิงก็อาจจะไม่ถนัดครับแล้วก็ลูกตวัดก็ไปติดแถวๆหัวไหล่ของทางวรุษนะครับลูกยิงของทางด้านธนกฤษ
จังหวะลูกเตะมุมเล่นสั้นครับบอลมาที่ธนกฤษ ธีรทร ธีรทรกลับมา ตั้งป้อมปีเตอร์ซูครับหยอดไปเสาไกลได้โขกโอ้โห มองหลุดกรอบไปเองแล้วเหมือนจะไปแย่งกันหม่งด้วยนะครับ อ้าวจังหวะนี้อ้าวยังถึงครับบอลยังถึง แพทตินาม่าครับ ดึงจังหวะแล้วไหลมาให้มูลิส มูลิสเบิ้ลมาตรงนี้สายจริงโอ้โหบอลชนคานครับซ้ายของปีเตอร์ซูครับวรุษนี่หน้าหงายเลยครับโดนซัดแสกหน้า
โอ้โหเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะได้ลุ้นประตูออกนำ สองศูนย์ ของบุรีรัมย์ครับเชฟเทนมาล็อกมาสวยมากนะครับไหลมามูลิช หักมาตรงนี้แล้วกด ไม่ติดเซฟนะครับตะบันด้วยซ้ายแต่เต็มคานเลยครับ
ให้กับสุภชัยครับดูเงียบๆไปเหมือนกันนะครับเกมลุกกับสุภชัยอ่าครับจังหวะนี้ตัดเข้ามา ให้ปีเตอร์ซูครับ ปีเตอร์ซูให้มูลิสแล้วได้หลุดซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่ล้ำหรือเปล่าต้องลุ้นครับล้ำไม่ล้ำดีใจไปก่อนแล้วครับสองต่อศูนย์แต่ว่าเกมรับอยุธยานี่โดนแทงแล้วหายทั้งเกมเลยครับ
โอ้โหแต่ว่าก็ต้องชมจังหวะแรกในการจับบอลของทางเฟซามูลิชด้วยนะครับโอ้โหแล้วยิงคมกริบเลยครับ
เนี่ยมุมนี้น่าจะเห็นชัดครับเดี๋ยวดูล้ำไม่ล้ำโอ้โหตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเหลือๆเลยโอ้โหเหลือเยอะเลยครับ
โอ้โห สองเก้าได้ครับโอ้แต่ดูการจับบอลแรกของทางมูลิชครับยอดเยี่ยมเลยครับ แตะด้วยซ้ายมาแล้วเนี่ยนะครับหวดด้วยขวาเข้าไปครับ
ดูหน่วยก้านเนี่ยนึกถึงอดีตกองหน้าเช็คอยู่คนหนึ่งแยนโคเลอร์เหมือนกันนะคุณจุนนะ
<laughs> ใช่ครับ
ได้เหมือนกันนะดูหน่วยก้านนี่
ก็ระดับสองร้อยเซนติเมตรเหมือนกันใกล้ๆกันตัดมาตรงนี้เป็นโอกาสบุรีรัมย์ครับ
เออ อ้าวครับสุภชัยด้านในมีเฟซามูลิตปาดมาไปถึงเอ้าธีรทรขวาก็ขวาครับ ขวาไม่ถนัดแต่มันบังคับต้องยิงครับไปตรงตัววรุษครับ บอลอยู่ที่ยาเซียปินโตเปิดข้ามมาสวยมาก เดียโกซานโตสไหลคืนกลับมาสรวัตรได้สัตว์ลูกนี้ บอลข้ามคานนะจังหวะยิงด้วยซ้ายของสรวัตรเดชมิตรครับ แล้วผู้ตัดสิน เป่าจบการแข่งขันเกม สี่สิบห้านาทีแรกครับฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
เกมระหว่างอยุธยายูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมเยือนครับที่บุกมานำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ
อยุธยายูไนเต็ดครับ ตามหลัง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับปรบมือนะ
ดูเก้าครับให้เคอร์ติสกู๊ด ต่อมาที่สัสลัก สัสลักแทงลูกนี้หาครับบอลที่โรเบิร์ตซูบิโซลี่เบิ้ลคืนเอาละครับใช้ตัวบังแล้วจิ้มตรงนี้ สามศูนย์ เรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะของ โรเบิร์ตซูนะครับคนจ่ายเนี่ยเป็น นิเนมันยานิโคลิสครับ แล้วเจ้าตัวเจ็บด้วยครับนิโคลิสครับเพราะว่าโดนบวกครับ
จังหวะให้ของเนมิยานิโคลิช โอ้ดูการเขาทำบิโซลี่ยกมาให้นะครับแล้วก็ทางนิโคลิชครับ ฝากต่อไปให้กับทางฝั่งของโรเบิร์ตซูครับ เอาไม่อยู่ครับแล้วจังหวะที่เจ็บเนี่ยโดนทางกฤษพรมเข้ามาปะทะนะครับทางเนมันยานิโคลิช
คือดูตำแหน่งของนิโคลิสเนี่ยเขาน่าจะโดนจับไปยืนเป็นแนวรุกนะครับส่วนวิ่งขวาเนี่ยเป็นอาทิตย์เบิร์กนะครับ อ่ะเกมไปต่อครับบุรีรัมย์ครับเคอร์ติสกู๊ดเติมขึ้นมา บิโซลี่ปล่อยหลอกวิทิวัฒน์แปะสวยเลยครับไม่ล้ำ สัสลักหักมาโดนสกิดนิดได้มงบอลข้ามคานไปครับโอ้โหจังหวะมงของโกลันคาวซิสครับ คืนกลับมาครับโคมายองซอก ให้พิธิวัฒน์ทางขวามีขยับแล้วโอ้โหเปิดดีด้วยครับเปิดมาลูกนี้หลุดเลยครับหลุดมาทางขวาแล้วถึงก่อนปาดเข้ากลางเอ้าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเรียบร้อยครับโอ้โหกลับตัวยิงเข้าไปครับเกียร์ไม่บิโซลี่
ทำกันสวยครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับแล้วก็จบเป็นสกอร์ สี่ศูนย์ ได้ครับโดยตัวสำรองอย่างบิโซลี่นะครับ
เนี่ยครับก็ยังยังรอเช็ค วี อาร์ อยู่นะครับ แบบนี้น่าจะล้ำครับ
ดู
เนี่ยครับแดงมันแดงแดงมันนำน้ำเงินครับไม่ได้ครับยัง สามศูนย์ ครับจังหวะล้ำหน้านะครับล้ำอาทิตย์เบิร์กครับ
ถลำขึ้นมานิดนึงครับอาทิตย์เบิร์ก
ส่วนอิลฮานฟานดี้ก็ลงมานะครับลงมาแทนอาทิตย์เบิร์กนะครับอิลฮาน สัสลักสัสลักยกมาสวยมากครับเอาครับทางซ้ายเคอร์ติสกูดเปิดเข้ากลางอย่างสกัดไว้ได้ครับแล้วตีลังกายิงโอ้โหลูกนี้แม่ นึกว่าเซปักตะกร้อจังหวะฟาดของบิโซลี่ครับ เปิดไปเสาไกลอ้าวบอลทะลักมาลูกนี้เปิดหยอดมาโอ้โหโหนโมงครับ ก็เต็มที่แล้วครับทางด้านของเวโรจน์ป้อมบุปผาครับ
จังหวะมันโหนไม่หน่อยนะครับในการเทคตัวขึ้นหม่งครับทำให้บังคับทิศทางลำบากแล้วครับ
เวลิงตันบอมมาตรงนี้อ้าวยุ่งแล้วครับบุรีรัมย์หลุดมาสามตัวแล้วให้ตรงนี้ได้จริงโอ้โหเบาเกินไปครับบิโซลี่ แล้วผู้ตัดสินครับคุณพีรสันกระต่ายทองครับก็เป่าจบการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
ฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับเกมอุ่นเครื่องครับ
อยุธยายูไนเต็ดครับเปิดบ้านพ่ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสามครับในการ
วันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับบุกมาเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์ครับ
แข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรในครั้งนี้ครับปรบมือดังๆให้นักกีฬาทั้งสองทีมอีกสักครั้งนึงครับ
ก็สามประตูของบุรีรัมย์นะครับได้จากศุภชัยใจเด็ดนาที แรกนะครับนาทีที่ สามสิบสาม มาบวกประตูที่สองจากทางด้านของเฟซามูลิชนะครับ
วันนี้ขอบคุณแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนักเตะของตนเองนะ
แล้วก็ปิดท้ายประตูที่สามนาทีที่ห้าสิบ นะครับจากตัวสำรองอย่างทางโรเบิร์ตซูนะครับ
ก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมแชมป์อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับขณะที่น้องใหม่อย่างอยุธยาวันนี้ก็ถือว่า
ครับรวมถึงสร้างสีสันบรรยากาศการเชียร์วันนี้ ให้สนุกสนานเป็นอย่างยิ่งนะครับ ประชาสัมพันธ์ถึงถัดไปนะครับผมเปิดฤดูกาลไทยลีกอย่างเป็นทางการนะครับ
ได้บทเรียนได้การบ้านที่ดีเลยนะครับ ในการปรับในการแก้ไขครับก่อนที่อีกไม่กี่วันนะครับฤดูกาล
อยุธยายูไนเต็ดครับจะบุกไปเยือนสิงห์เจ้าท่ากัน
ไทยลีกหนึ่งจะเปิดฉากขึ้นนะครับ